ที่จะมีการซื้อขายเหล็กไหลกันหลายแสนเนี่ยนะซื้อกันมากเนี่ยนะโดยพระรูปหนึ่งแหละนะ อันนี้เราก็ต้องเราก็รู้อยู่นะ
ใช่
แล้วก็มีมีคนเข้าไปเกี่ยวข้องนะ คนในเนี่ยเข้าไปเกี่ยวข้องนะในเรื่องนี้หลายคนถูกไหมซึ่งเดินทางมาจากขอนแก่น
มีวัตถุต่างๆนะครับที่ชาวบ้านนะเขาศรัทธานะครับเป็นวัตถุมงคลจากจังหวัดขอนแก่นเอามาให้อีก ครับ
รูปแบบการก่อสร้างพญานาคค่ะ ได้ข้อมูลมาจากลุงพลว่าก็เป็นแบบเดียวกับที่ก่อสร้างในวัดด่านพระอินทร์ที่อำเภอนิคมคำสร้อยมุกดาหารนะคะ
ครับ
ที่มีพระอาจารย์พลหรือพระอาจารย์อนุชาอธิปัญโยพระอาจารย์ที่ลุงพลจำวัดอยู่ด้วยก็ใช้ช่างชุดเดียวกัน
อืม
พระอาจารย์พลเป็นคนแนะนำให้ลุงพลสร้างนะคะ
ครับ
หลังหมอธรรมบอกกับพระอาจารย์พลว่าบริเวณบ้านลุงพลเป็นวังพญานาค
นี่นะฮะคือภาพภาพนี้นะฮะที่เป็นรูปแบบ
บอกว่ายักษ์บอกว่าอย่าไปกินยาแทนคนป่วย
อืม
ซึ่งอันเนี้ยเขาเคยไปออกในรายการโหนกระแสแล้วเขาก็บอกพระอาจารย์ถอยออกมาตั้งแต่ตอนนู้นแหละ
อืม
เขาบอกว่าพระอาจารย์อย่าไปยุ่งเลยเพราะว่า ภูมิเจ้าที่แถวเนี้ยเขาไม่ต้องการอยากให้สร้างพญานาคเพราะว่ามันเหมือนกับ ถ้าถ้าคนนำพาสร้างหรือคนสร้างเนี่ย บารมีไม่ถึงมันจะมันจะร้อนเนี่ย
ว่า บ่พอ สังโฆว่ากันตัดมาจังซี่ อีสาเทนั่งอีสาเทนั่งฮอดสิ้นปีให้สร้างเด้อว่าซั่น
เอาเร็วๆ
ว่า บ่พอ สังโฆว่ากันตัดมาจังซี่ อีสาเทนั่งอีสาเทนั่งฮอดสิ้นปีให้สร้างเด้อว่าซั่น
เอาเร็วๆนี่
มา
เร็วอะไรให้ดี
เที่ยวตัวทางทางทางไว้ว่า
แต่ว่าดวงตาเนี่ยเอาลูกแก้วสี อยู่วัดตอนนั้นใส่สีอย่าง
ครับผม
เนี่ย
มันสีน้ำเงินบ่ครับ เป็นน้ำเงิน
สีม่วงสีม่วงสีม่วงเข้ม
ของผมมัน
สีน้ำเงิน
ครับ
ตรงหัวใจของพญานาค จุดที่เป็นหัวใจนะครับได้นำไข่มุกพญานาคที่เป็นหินเหล็กเป็นแม่เหล็กดูดได้เป็นหินเหล็กทรงกลมเป็นแร่เหล็กไหลได้มาจากพระที่อุบลราชธานีที่เอามาร่วมทำบุญพญานาคเนี่ยเอามามอบให้เนี่ยเอาไปใส่เอาไว้
ค่ะ
นี่นะฮะเอาไป
มันจะมีคนที่เอาเหล็กไหลเนี่ย มามาในเรื่องของเหล็กไหลเนี่ยใส่หมวกคาร์บอย ใส่หมวกคาร์บอยคือมีชาวบ้านร่วมด้วยและก็มีที่สืบทราบมาก็มีพระ ร่วมด้วยอ่าอยู่พระแห่งหนึ่งอ่า
เราไม่ต้อง
พระแห่งหนึ่งที่อยู่ แถวแถวบริเวณนั้น
ทีนี้มันมีการเอาดวงของน้องชมพู่เนี่ยไปดูที่มีการซื้อเหล็กไหลถูกไหม
ถูกก็คือ ที่พระอาจารย์ไปสืบมาเนี่ย ก็จะประมาณว่ามีการใช้ชื่อวันเดือนปีเกิด อ่าคือคือถ้าถ้าทีมเนี้ยทีมเนี้ยที่ที่เขาเอ่อที่พระอาจารย์รู้มาเนี่ยเขาจะใช้ชื่อวันเดือนปีเกิดในการที่จะเอาไปทำ
อืม
และเป็นคนที่มีวิชาอาคมหรือไม่ก็พระอีกหนึ่งคนรวมแล้วสามร่วมกันก่อเหตุ
อาจารย์ยังนิมิตอีกว่าเนี่ย นางเอกนางเอกกับพระเอกเนี่ยนะจะต้องจำคุก ส่วนอีกคนหนึ่งอาจารย์ยังไม่บอกผมเลยว่าตกลงเป็นเป็นเป็นพระหรือเป็นฆราวาสอะที่จะต้องโดนอะ
ก็คือถ้าถ้าเรื่องเหล็กไหลเนี่ยมันจะมีมันจะมี มันจะมีโยมนี่สองคน แล้วมีพระรูปหนึ่ง
ตกลงเป็นพระนะไม่ใช่เป็นฆราวาสนะอีกคนหนึ่ง
ก็ข้อมูลเดียวกันกับที่พี่อัจฉริยะสืบมาได้
นะตกลงเป็นนะตกลงเป็นพระนะอีกคนที่จะต้องถูกจำคุกเนี่ยไม่ใช่เป็นฆราวาสนะ
ก็ประมาณนี้อ่ะ
ใช่ไหม
ที่ที่พี่อัจฉริยะเนี่ยแครอทแครอทนี่แหละ
ที่ฝันฝันเนี่ยนะ
ใช่
จากหลักฐานที่รวบรวมมาหลายเดือนเนี่ยนะครับมีความเชื่อมโยงกันแน่นอนเกี่ยวกับเรื่องของเหล็กไหลนะนะเกี่ยวกับเรื่องของการตัดเหล็กไหลเรื่องของของไสยศาสตร์นะครับซึ่ง
ก็ดาวๆนี่เหล็กไหลนะคะ ก็มีพระพอพระจอแล้วนะอย่างที่เห็นน่ะจะไปเนียนว่าไปเป็นนักสืบตีเนียนไง
ใครรู้ และมาขัดขวางมันต้องตาย
ยังหาหลอนหลอนหมอนอยู่ไหนนะครับน้องเอียงบอกว่าหลอนหลอนหมอนอยู่ไหนไอ้ผัด